สวัสดีครับบ่าวต๋อยกกอกนะครับก็ลุงพันธุ์
อ่า ครับกับปกติใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ แล้วมัน
เอ่อ
อืม
ปั้นข้าวจี่นะครับ ผมพ่อแม่พี่น้องนะ
สำคัญที่สุดคืออันที่
อ่า
เห็นในโพธิใช้อันนี้นะนี่
รถเป็นไรเนาะรถเป็นไรพ่อแม่พี่น้องรถเป็นไรนี่
นี่เห็นในโพธิใช้อันตะไคร้ยุงตะไคร้หอมกันยุงสูตรหนึ่ง
อืมเป็นยังไง โอ้โห ยากันยุงดีๆนี่เองพ่อแม่พี่น้องนะ
พี่น้อง อ่า อันนี้คือ
เออเขาทำอะไรในโพธิเป็นไร
อันนี้คือ ช่องใหญ่ช่องโตนะนี่
เออ
มีความคิดสร้างสรรค์
โอ้โห
สามารถที่จะเอาขวดยากันยุงนี่
อืม
มาเฮ็ดขาตั้งกล้อง
ดัด
เกิดประโยชน์มาก
อ่าสำคัญที่สุดขวดยากันยุงนี่พี่น้องเอ้ย
เกิดประโยชน์มากนะครับผม
เออ
บัดเวลาตั้ง
เออ
เออ
อ่า
เออ
มันแน่นอนนะพี่น้องเอ้ยบ่ต้องขึ้นอย่างหลายตั้งไปเลย
โห อือ
เออ
อ่านี่คือขวดยากันยุงนะพี่น้อง
หือ ดัดแปลงทุกอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นขวดมานาอยู่
เอ็น
เออ ใช่ใช่
อ่า
เอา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 
เขาเขาเขา
เอาไหม
เขาจะดัด
เอาดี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 
อันนี้พอเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้ว
เออ
โฆษณาให้หน่อย
คือเขาเห็นเพิ่นอยู่แต่ว่าเวลาอันนี้มันจะยืดหดบ่ได้อะนะ
ครับ ครับผม
เออ
อ๋อ
โอ้
มันก็ได้ตั้งอยู่นี่ล่ะ
ครับ
บางเวลาเพิ่นถ่ายก็ยกขึ้นยกลงสินะ
เออ เออ
แล้วก็แรงสั้นสินะเออ
เป็นคนที่รักโลกนะ
แมน
เอาสิ่งที่ไม่มีคุณค่าใช้ไปคือปกติเนี่ยเราใช้หมดแล้วก็ทิ้งไป
อืม
ครับผม
อืม
ใช่ไหม เป็นขยะไป
อืม
อ่าแต่ถ้าสมมติมัน
แล้ว
ใช่
ยาวก็ถอดออกเอาจัดไปสนี่ก็ได้
ใช่ใช่
เออ
อือหือ
อ่าอันนี้คือช่องความคิดสร้างสรรค์ของนายโพธินอกจากเพิ่นไปตรวจตาเวียนยาม ไปตรวจกบตรวจเขียดตรวจอึ่งกลางคืน
โอ้โห
ฝนตกยังบ่พอ
ครับ
เออ
ยังไปตรวจหัวสะพอกสะพานเรามีอะไรยังไงแบบไหนไหม
อือหือ
เออ
อ่ามื้อนั้นมาหน้ากระท่อมไทยบ้านนอกนี่ตรวจสามเวลา
เออ โอ้โห
ป้า
เอาของจริงได้นี่
ความเรียบร้อย
เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาสมุดเสียบไว้ในกกยาง
เอ้าได้ยิน
ครับผม
นี่เพิ่นมาให้เพิ่นลงรายชื่อนำ
ข่าว
เออ
ได้ยินข่าวว่าหม้อหายขับสากกระเบือ
เออ
โอ้อันนั้นก็ให้มันหายไปเถอะปล่อยมันไปโลดอะนะอ่ามันสิให้โดนฟื้นหาให้นำไปเลย
เออ เอา มันยังคือหายกระกระดอแท้
ทีนี้ในความรู้สึกของเราก็คือ
อืม
ความจริงไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงินไหน
โอ
เออ
เขามีเงิน
้
เขามีเงินนะ
เออแต่ว่าด้วยความรู้สึกที่ว่า อันนี้ก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์
เออ
อ่ากำลังทรัพย์เขาเพียงพอที่จะซื้อได้เป็นร้อยอันพันอันหมดละแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดหนึ่งไม่มีเวลาไปซื้อ
ครับ ครับ
อืม
สองไม่มี
สองก็คืออ่าเห็น
มันหาซื้อบ่ได้
เห็นแบบนี้แล้วก็สะดวก
เออ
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 อ่า
มันมันเกิดประโยชน์นะ
แมนก็เลยขออนุญาตตั้งไว้นี่เอานี่เพิ่นเอาไว้ใส่คือเก่า
ใช่ใช่ใช่ ครับ เป็น
ง่ายทุกคนไทยบ้านนอกก็เลยเอาเอาอันนี้ให้เจ้าซะวะนี่
ฮะ
เอาเว้ย
เออก็เลยมอบตัวนี้ให้เพิ่นนี่
ไอ้ยาหุย
มอบ
อือหือ
มอบขากล้องให้คอยบ่
เออมอบขาตั้งกล้อง
ปัง
โอ้
โตพี่ไทบ้านนอกงอบขาตั้งกล้องให้นายโพธิชาแนลนะครับผมช่องใหญ่ช่องโต
เออมันแย่ขึ้นนำราคาผม ถ้าว่างก็เอากระยังมาอันนี้ไปแย่คำมดแดงก็ได้คือกัน
เออ
อ่า
โอ้
โอ้โห
ซื้อแบบเนี้ย
อ่ามันหายากในรุ่นนี่นะบ่ใช่รุ่นธรรมดาเลย
ปานเม็ด เม็ดกว่าโอ้
อ่า
เออหลายกาดยืดได้หดได้พ่อแม่พี่น้องนะ
ยึดได้พอได้
โอ้โห
ถ้าสมมติเขาเอาไปใช้เป็นประโยชน์นี่ก็โอ้ยในการเลยนี่
อืม ปา
เอออันนั้นก็จะเข้าฮักมันเก็บไว้ที่ละ
ดเอาเว้ย
ให้เป็นให้
เดี๋ยว
อือหื
ไว้เป็นที่ระลึก ทึกซะก่อนอันนี้
ว่าสิเฮ็ดแบบเฮ็ดตาม
รายกาดรายกาด
โอ้ยตามตาตามตาโอ้
เอาเว้ย
ใจเย็น ไว้
เอางั้นในโอกาสนี้นะครับเนื่องใน
อื้อหือ
ครับ
วันนี้มันเป็นเป็นวันที่ 16
เฮ็ดจังได๋
อ่า
สิงหาคม 2564
ครับผมอื้อ
ครับผม
เป็นวันเกิดลุง
หือ
ซึ่งเป็นวัน
พันธุ์
ครับ
มันเกิดลุงพันธุ์
วันจันทร์ครับผม
อ๋อวันจันทร์เนาะ
เอาวันจันทร์นะ
เป็นวันจันทร์
เออเป็นวันจันทร์นะครับก็
เออ
วันเกิดลุงพันธุ์
ขอมอบมันขอมอบน็อตอันนี้ให้ทางในโพธิสักก่อน
หืม ไม่ใช่น็อตไม่ใช่น็อตทั้งตัวสิ
ครับผมเออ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 
โอ้เอาไปทั้งหมดนี่บอกด้วยความ
เออ
จอฮูเนี่ย
ยินดีเลยจ้ะ
เอาด้วยความยินดี
อ่ะขอมอบให้นายโพธิด้วยความยินดีนะครับผม
ไม่ใช่ว่าจะให้ทีละอย่างให้ให้น็อตไปก่อนไหม
ให้น็อตไปก่อน
มอบ ขากล้องให้
ครับผม
เอามอบขากล้องให้
นะ
โอ้โห
เนี่ย
เพราะว่าเวลาเพื่อนนั้นผมเห็นเพื่อนยกไปที่แท้ๆนี่
เออ
ฮะฮะ
มันสุดแล้วแขนนะเออมือนึงก็จับอันนี้อยู่นะ
ใช่เออ จะได้ภาพดีๆ
อันนี้ก็
เอออันนี้ก็
นะครับพี่ไทยบ้านนอกจะได้พี่ภาพดีๆให้กับ FC ทุกท่านนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
ให้ลุงพันธุ์เอาไปใช้ ลุงพันธุ์ชอบใช้แนวรีไซเคิล
โอ
ใช่ไหม้
ย
อ่ะเอาแลกกันเลยแลกกัน
นะครับ
ดีใจนะครับผมดีใจ
ก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีราคามูลค่าอะไรมากมาย แต่สำคัญที่สุดคือมันมาจากหมากหัวใจไทยบ้านนอกเด้อ
เออ ครับผมโอ
หัวใจนะคะไหนไหนมาหัวใจ
เออเอาเด้อ
้
อ่า
ครับผม
เออ
มอบ
หมักหัวใจงามๆของพี่ไทยบ้านนอกนะครับผม
หมากหัวใจแก้หมากหัวใจให้เพื่อน มันค่ากระดุมพี่น้องไอ้โอ้ยแง่เข้ามาเอาแง่เข้ามา
เออคากระดุม
ตอนนี้รู้สึกว่าหัวใจจะไม่ว่างแล้วครับ
พอแล้ว
ตอนนี้ฮะ
อืม
อ่า
อือหือ
อันนี้ก็กองซอยนี่ก็ซอยตลอดพี่น้องเลย
สอยครับกองสอยนะครับผมเออ
เออ เอาเนี่ยอะไรก็แล้วแต่นะครับขอมอบให้ทาง
สวยตลอด
โอเค
อ่าแม่กระบี้ช่วยจับหน่อยมันนักเออสร้อย
ครับผม เอา
ศูนย์แปดเก้า
จับเป็น
โอ
ครับ
พยาน
สอง
ผม
สำคัญ
้
โอ้ยเอา
พยานสำคัญ
มอบให้นายโพธิ
ขอบคุณมากๆ
นะครับ
นะครับ
ครับ
ผมมอบให้
ด้วยความรักความ
นี่นะ
ดีใจนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
เคารพเป็น อย่างโอ้ตามตาตามตา
โอ้โห
เฮ้ยใจเย็น
แมงเอ่อแมง
ไทย
ใจเย็นใจเย็น
กะบี้ก็
บ้านนอกนะครับ
มอบขากล้องให้
มอบให้ด้วยนะครับผมแล้วก็พี่ไทยบ้านนอก
คือของใน
มูลค่าหลายแสนล้านนะนี่เออต่อไปถ้าไปใช้ประโยชน์ในโพธิสุดยอดอยู่แล้ว
โอ้โหนะครับ FC จะได้ดูภาพสวยๆงามๆแล้ว
ผมจะเอาขากล้องตัวนี้
อ่า
อือหือ
ไปทำนะ
คอนเทนต์
แม่กันเท้าหมดแล้วไปเห็นอย่าง
คอน คอนเทนต์ดีๆแล้วก็
บอกโอ้เยี่ยม
เออ
ดันตัวเองด้วยไม้ของท่านมอบให้นี้
เออ
ครับผม
ครับผม
ให้ได้สองแสน sub
อือหือ
ถ้าได้สองแสน sub แล้วผมจะเอาไม้ตัวนี้ไว้บูชาเลย
เอ้ยครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับผม
นะ
ผมเออเออเออ
ขอบคุณด้วยความรักความเคารพ
ไม้ตัวนี้พี่น้องนะ
สำคัญมาก ๆนะครับกับแอดใน
ต่อให้ผมจะผ่านไปกี่ปีกี่เดือนกี่ชาติ
อ่า
สาธุครับ
ผมสิเก็บมันไว้
เออ ครับผม
แล้ววันหนึ่งผมจะเอาไม้นี้นะฮะ
ครับผม
ครับ
ย้อน
ขอบคุณหลายๆ
นะไปหาท่านอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะว่าผมได้ดีซุมือนี่เป็นเพราะว่าไม้ตัวนี้
ด้วยความรักความจริงใจ
ครับผม
นะครับ
โอ้ย
ฮ่าฮ่า
โอเคสีบมีวันลืมไม้ตัวนี้พี่น้องนะ
โอ้ย
เอาละเอาละ
ครั้งแรกที่มอบให้นะฮะ
แอดใน แอดในดีใจนะครับแอดใน
พอพอเอาละ
เอานะจังใดก็
ดีใจ
ร้อนเลย
ขอบคุณหลาย ๆ นะลุงพันธ์นะฮะจัง
ครับผม
คร
ใดก็
ครับผมครับผมครับผม
ับผม
FC ก็ฝากกดติดตามนะ
อืม
ให้ลุงพันธุ์ด้วยนะให้เพิ่นได้แสน
ลุง
sub คือกันพี่น้องนะ
พันธุ์
นี่ละ
รุ่นนี้มันยังมีประโยชน์นะ
ไทยบ้านนอกเด้อ
ถ้ามันมี
สามารถ
ครับลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อช่วย
หมองนั่งก็เอาไปว่างแล้วก็นั่งได้แต่มันสิมุ่น
ว่าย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 
สนับสนุนหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
นะครับ
แล้วมันจะเสี่ยง
อือหือ
เออแต่มันสิมุ่น
แม่นบ่เนาะ
อืม
มันมีรุ่นสไลด์โค้งหัวไหน
เอามีรุ่นสไลด์โค้งอีก
เอามาทางนี้ก็ได้นะครับ
โอ้โห
ยืดได้หดได้
อือหือ
อ่
วานนะ
อือหือยาวมาก
าน่ะ
โอ้ยมีแต่
เลยพี่น้องยาวมาก
เอาแง่
สวัสดีครับ
เลย
ไข่มดแดงก็ได้
สวัสดีครับพี่น้องป้องไปในโพธิชาแนลมือหน้าพู
อืม โอ้โหในโพธิชาแนลนะครับผม
ธรรมดาได้พี่น้องเลย อ่ามือหน้ามือในไปนั้นเอากระยังมาห้อยใส่ไปแง่ข
อืม
แง่ไข่มดแดงปัดถูก
มดแดงโอ้ยได้การเลย
อือหื
อันนี้มันยังสั้นไปสา
อ
ผมผมถามหน่อย
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอหนึ่งหน่อยที่
อ่ะ
คำมันยังสั้นนะ หลังสวนพี่โพลี่มีไม้ไผ่อยู่เอาไปตัดมาก็มัดขึ้นไปทางทึ่ง
ครับ โดย
แง่ห้างต่อได้เลย
โอ้ยขึ้นไปโอ้ยได้การเลย
อื
เอ่าเพราะว่าเคยเห็นในโพธิเอาสูงๆไปถ่ายตรงเวลาเขาล้ำอะนะอันนี้คือเรื่องจริงไหน
ม อืม ใช่ใช่
เออ เยี่ยมมาลีเออเพราะฉะนั้นสุดยอดเอาถึงมันจะ
ครับผม ป๊าดถูกใจแล้วครับผมทีนี้พ่อแม่พี่น้องนะ
บ่มีมูลค่าอย่างมากมายก็
ถือว่ามีมูลค่า
ถูกใจถูกใจ
ผมได้ยินข่าวได้ยินข่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ยในโพธิเนี่ยเขาจะพยายามให้คุณลงคลิปตลอดไม่ใช่เหรอครับ
มากๆนะ ครับ
เออเออ
แมนครับ นี่คือคุณงามความดี
พยายามกระตุ้นให้คุณเนี่ยทำคลิป
เออ
ทุกวันเลย
ครับผม
ลงคลิปทุกวัน
แมนเพิ่นมาตรวจการบ้านอยู่ตลอด
เออ โอ้
มื้อนี้ได้จะคลิปมื้อนี้ได้จังหยัง
ครับผม โอ
คือปก้ติไปหาคลิปนี่เนาะมันมื้อนั้นก็เห็นทางพี่สมรไปไสไปหาคลิปหรอวะตื่นมาเพิ่นสิพากันไปหาคลิปนะ
ครับ อืม เอา ครับผม
เขาก็เข้าใจ
เออ
นี่ไทยบ้านนอกพอตื่นมาพอยังยังละอันนั้นแหน่อันนี้แน่นะ
ครับ
เฮ็ดตัวนั้นแน่ตัวนี้แน่ถ่ายตัวนั้นแน่ตัวนี้
แล้วบอได้คลิปไหม
พอถ่ายแล้วก็งานมันต่อเนื่อง
ครับ
อืมเฮากับบ่ได้ลงก็เลยอาจจะข้ามมือข้ามเวียนไป
เออ เออ อืม
ลงย้อนหลังก็มีบ่ได้ลงก็มีก็หายไปแน่ก็มีนะ
เออ เออ
เออก็เลยส่วนมากก็สิเป็นไล่สดเอา
อ๋อ
เพราะว่ามัน
ครับ
มันใช้เวลาพอสมควรนะนะในการอันนั้นของไทยบ้านนอกแต่ว่า
อืม อืม
แต่ของผู้อื่นเพิ่นก็เฮ็ดธรรมดาอยู่
ครับ
แต่ของไทยบ้านนอกจะเป็นมัน
ในโพธิ
อืม
เป็นหยังมันเป็นยากๆจังไดบ่ฮู้ลงคลิปนี่
เออ
ในโพธิเลยมาช่วย
ครับ
ในประเทศมันก็มาว่าเออมื้อนี้
บอกว่า แนะนำ
โอ้
ได้จะคลิปแล้วอ้ายเป็นจังได
เออ เออ
เออสามคลิป
อยาก
โอ
ห้าคลิปยังบ่ได้มื้อละห้าคลิปเด้อ
้
ครับ
ครับ
เออ
อืม
อ๋อ
บางทีก็คือเฮาก็เข้าใจอยู่เพิ่นก็อยากให้เฮาเอ่อ เอ่อส่งงานตามระบบของมันก็เพื่อรายได้เพื่ออะไรต่างๆนั่นแหละ
ครับ ครับ
คืออยาก
ก็
ผม
ให้แกน่ะมีรายได้
ขอบคุณ ไว้ใน
โอ
เจตเจตนา
โอกาสนี้ด้วย
้
ของผมจริงๆก็คืออยากให้แกมีรายได้ เพราะว่ารายได้จาก YouTube แกน่ะน้อยมาก
ครับ
อืมใช่
ครับใช่ใช่ใช่
เอาเอาจริงรายได้จากจาก YouTube ของแกน่ะ น้อยแบบ
น้อย
น้อยครับ
แทบจะไม่พอค่าเติมน้ำมันไปไปโน่นไปนี่เลย
เออ แล้วเป็นเป็นเป็นเพราะอะไรบ้างครับ
ไม่ไม่พอ
ในโพธิลอง
ไม่แกไม่
เป็นเป็นเพราะว่า
วิเคราะห์ดู
ไม่ว่างแกแกทำงานนี่แหละ
แกไม่มีไม่มีเวลาที่จะไปอ่า
แต่ว่าเช้านี้ก็
อืม
ลงคลิป
ลงให้แล้วสองคลิป
นะ
ใช่ อันนี้ก็เอ็มเดอร์ลงไปให้ใช่ไหมวันนี้
เออ ครับ
สองคลิปลงแล้ว
สองคลิปแต่เอ็มเดอร์ก็
ผมอ๋อ ส่วน
ก็เมื่อกี้
ช่วย
ครับ
เนี่ยเมื่อกี้ถ่ายขยะลงไปแล้วสองคลิป
นะ
โอ
เพราะว่า
้
เพราะว่าอยู่ตรงนี้เน็ตมัน
แกน่ะไม่ลง
เอา
แรง
ยอมไม่ยอมลงคลิป
ครับ
แต่ว่าแกทำงานจะไม่มีเวลาเลย
อ่า เออใช่ใช่ใช่ครับ
ผมผมไปสอบถามแกมาแล้วล่ะว่าแกไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเลย แกก็ทำงานแต่เช้าจนเย็นจนมืด
ครับ อื มครับผม
ค่ำมืดดึกดื่นแล้วแกเหนื่อยแกก็ไม่ได้ลงคลิปเลย
ใช่มัน
อืม
แกก็หลับไปเลยนะ
ดึกไง
ส่วน
ผมก็เลยเอออยากจะพยายามให้แกเนี่ยแบ่งเวลาพยายามบอกวิธีการของแกอยู่
โอ้ ครับ ครับ
นั่นแหละก็
แกก็พยายามอยู่ตอนนี้ก็วันนี้น่าจะได้สองคลิปแล้วใช่ไหมหรือว่า
ครับ เออ
ลงแล้วสองคลิป
อืม
อ่าสองคลิปไปแล้ว
ครับครับ
ในโทรศัพท์ยังอยู่นี่
อ่า
ส่วน
ก็เขาก็ต้องเออสำคัญคือการแบ่งเวลาล่ะแต่ว่าถ้าสมมติเราไปทำงานบางทีมันก็ต่อเนื่องเนาะ
ครับผม ครับ
เออแล้วก็คลิปของไทยบ้านนอกผัดมันเป็นอีกวิธีการหนึงอะนะ
ครับ
มันมันมันบ่แม่นว่าถ่ายแล้วลงเลยของไทยบ้านนอกมันผัด
ตัดคลิป
บางทีคำพูดคำจาหรืออะไรต่างๆเขาก็อยากให้มันไข่แน่ในความรู้สึก
ครับผม
คือเรามันเป็นช่องเล็กช่องน้อยอยู่แต่ว่า บางทีพี่น้องความจริงพี่น้องผมกับไม่ได้อะไรมากมายหรอกแต่ในความรู้สึกของเราก็คืออยากให้มันเขาเบิ่งได้แน่ในความรู้สึกของเจ้าของอ่ะ
ครับ ครับผม
อืมคำพูดคำจาอะไรต่างๆ หรือว่าถ่ายมุมถ่ายอะไรต่างๆ
สามคลิป
แต่ในเมื่อว่ามันมี
อืม
ลงแล้วสามคลิป
ความรู้สึกแบบว่า ถ้ามันหายากเราก็อยากให้
เนี่ยลงแล้วสามคลิปหนึ่งสองสามสามคลิป
อยากให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นที่ ใครแน่ประมาณนั่นล่ะ
อื มช่วยด้วยครับช่วยด้วย
เออก็มีอันนั้นน่ะเพราะว่าส่วนเรื่องราวต่าง ๆ อะไรต่าง ๆ นี่ YouTube เฮาก็ละ40 50ช่องเนาะ
อืม
กับบ่ทันเพิ่นดอกเพิ่นลงไปแล้วอัน
ครับ ครับ
หัวน้ำสิ่งที่ดีๆนะ
ครับ
รวดเร็วทันใจนะเออแต่ว่ากรณีของเฮานี่ก็มันซ่ามันล่าก็บ่เป็นหยังเรื่องด่วนก็ปล่อยเพิ่นไป
ครับมา
เรื่องที่มันเป็นเอ่อเบิ่งแล้วสบายตาสบายใจอะไรต่างๆก็ประมาณนี้
บ่ อืม ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าถ้ามันเป็นด่วนจริงๆนะอย่างไปพูดไปว่าพี่นี่เฮาก็ต้องจวดเลยนะ
โว้ย
เออมันลงได้ก็ลง แต่ว่าถ้ามันลงไม่ได้ผมก็ไล่สดเอา
เออ ครับผม
ส่วนจะได้มากได้น้อยก็สุดแท้แต่ว่าทางพี่น้องเพิ่นเมตตา
โอ้ครับผมอันนี้เป็นความรู้สึกนะครับของพี่ไทยบ้านนอกนะครับ
อ่าประมาณนั้นล่ะ ที่มาเล่าสู่กันฟัง
ผม
ก็ยังไงก็
สุดท้ายนี้ก็
เออ
นะครับผม
ฝาก
นะ
กดไลค์ กดแชร์กด
ครับอืม
ขอให้
ติดตาม
ขอบคุณมาก ๆสำหรับอันนี้
อ่ากดติดตามพี่ไทยบ้านนอก
ครับผมขอบคุณหลายๆ
ขากล้องนี้แล้วก็
เด้อด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนี่ยขาตั้งกล้องนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ผมก็สิเฮ็ดคือเก่านะบิวให้ท่านนะลงคลิปคือเก่า
คืนโทรศัพท์
เออ
นะ
เออโทรศัพท์ก็เอาคืนให้
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านหลาย ๆ ครับผม
ขอบคุณคือกันครับ
จวด
ครับผม
เรื่องปองเปง
เป็นกำลังใจ
อ้าวจวดนะครับ ผมเอานะ
ก็เป็นเรื่องราวมิตรภาพ
อืม อืมครับผมเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ ผมส่วนมากแล้ว พี่ไทยบ้านนอกเนี่ยครับ ผมก็จะช่วยนะครับเหล่า YouTube ด้วยกันนะครับ ไม่ว่าเป็นการไปซื้อ ไปซื้ออะไรนะครับ ผมในการทำบ้านของคนนู้นคนนี้นะครับ อย่างเช่นพี่ลอมชาแนลนะครับ ผมก็พี่ไทยบ้านนอกก็จะพาไปนะครับ เป็นธุระนะครับ หรือจะเป็นธุระอ่ายูทูบเบอร์ที่มาเยี่ยมบ้านกกอกนะครับ แกก็จะพาไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับ ผมเพราะว่าไม่มีใครพาไปนะครับ แต่ว่าพี่ไทยบ้านนอกเนี่ยจะพาไปนะเพราะว่าพี่น้องรับอาสา ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปนะครับ ผมยังไงพ่อแม่พี่น้องก็มาช่วย อ่ากดไลค์กดแชร์ให้พี่ไทยบ้านนอกด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็อย่าลืมนะครับ ขอบคุณครับผม เอาสวัสดีครับ ผมพ่อแม่พี่น้องนะ ขอจบคลิปบ่าวต๋อยไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พี่ไทยบ้านนอกไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยนะครับ สวัสดี